เปิดจองปลายปีนี้แล้วครับสำหรับ Foxconn Model C สี่ร้อย ม้า และวิ่งไกลมากถึง เจ็ดร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จด้วย ตัว Model C นี้ก็ได้ถูกเอามาโชว์ในงานมอเตอร์โชว์ที่บูธของอรุณพัฒน์ที่เป็นบริษัทลูกของปตท ในช่วงต้นปีที่ผ่านมาครับ ผมก็ได้รีวิวรอบคันของสำหรับคันนี้เป็นที่เรียบร้อยไปแล้ว ถ้าใครอยากดูเต็มๆก็สามารถกดดูตรงมุมขวาบนได้เลย Foxconn ได้เปิดตัวบริษัท ชื่อว่า Foxtron ที่เน้นการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าและแพลตฟอร์มรถยนต์ไฟฟ้าครับ ได้เปิดตัวรถยนต์โมเดล สาม รุ่น และหนึ่งในนั้นก็คือ Model C ที่จะเปิดจองภายในปี สองพันยี่สิบสอง นี้แล้ว จองในต่างประเทศก่อนนะทุกคน ซึ่งก็คือตั้งแต่วันที่ สิบแปด ตุลาคมเป็นต้นไปครับ ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยสำหรับรุ่นนี้ เพราะว่าแต่ก่อนรุ่นนี้ก็เป็นแค่รุ่นตัวต้นแบบเท่านั้นเอง ตอนนี้ก็ได้ขายจริงแล้วครับ และในงานมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมา ผมก็ได้ไปสอบถาม เขาบอกว่ารุ่นนี้จะขายไทยแน่นอนด้วย ตอนนี้เราก็ต้องรอดูว่าหลังจากที่เขาเปิดจองในต่างประเทศ ทางประเทศไทยเราจะมีแผนนำเข้าแล้วก็แผนให้จองช่วงไหนครับ อันนี้ต้องรอดูอย่างใกล้ชิดเลยทุกคน ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมผมจะรีบมาบอกเพื่อนๆก่อนใครเลยครับ เพราะรุ่นนี้เป็นรุ่นที่น่าสนใจมากๆ และคลิปที่ผมลงไปแต่ก่อนก็มีคอมเมนต์เยอะมากเลยครับสำหรับการรีวิวรุ่นนี้ ง่ายๆก็คือคนไทยสนใจรุ่นนี้เยอะมากๆเหมือนกัน เพราะว่าความเทคโนโลยีเขาก็เจ๋งมาก รวมถึงความหรูหราภายในก็จัดเต็มมากเลยครับ ในส่วนของความแรงในงานเขาก็มีแปะบอกอยู่เนาะ มันอยู่ที่ สี่ร้อย แรงม้า แรงบิดมากถึง เจ็ดร้อย นิวตันเมตร และ ศูนย์ถึงร้อย ภายใน สามจุดแปด วินาทีเองครับ และพิเศษคือวิ่งได้ไกลมากถึง เจ็ดร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จ โหดมากๆเลยทุกคน แต่แน่นอนว่าเป็นรถจีนมาตรฐานก็จะเป็น เอ็น อี ดี ซี เอาละครับ วันนี้น่าจะมีข่าวสารมาอัปเดตเพื่อนๆเพียงเท่านี้ครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ